สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารครับที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับแม่วันนี้TeeHuayได้หยุด <laughs> ได้หยุดพักร่างกายนะ เดี๋ยวเช้านี้ก็จะเสร็จจากลงคลิปก็จะไปหาอาจารย์หมอก่อนนะ ไปคุยอาจารย์หมอหน่อยแล้วคงไป เกี่ยวกับดูแลสุขภาพว่ายังไงเพิ่มครับ แต่ว่าที่ดูแลตัวเองทุกวันอยู่แล้วนี่ <laughs> เม็ดฟู่ครับดีแน็กนะชุดนี้ชุดนี้ นิ้วก้อยกระดิก <laughs> เปล่านะ <laughs> เปล่าเป็นนะ อ่ะชื่นใจนะครับก็ จากองุ่นแดงนะจากองุ่นแดงที่เขาผลิตเข้ามาและเป็นสสารตัวนี้แล้วก็ทำเป็นสารตัวนี้ทำให้ ร่างกายปรับสมดุลนะครับแล้วก็ดูแลอวัยวะบางส่วนของเราครับเช่น ดี เอ็น เอ อะไรให้แข็งแรงขึ้นยืดอายุการใช้งานให้มากยิ่งขึ้นนะครับเราอายุประมาณนี้แล้วก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะเสีย ยอมจ่ายค่าอาหารเสริมดีๆนะดีๆนะครับมีอย.มีเอกสารอะไรรับรองหมดดีกว่าที่จะไปหาหมอแล้วต้องไปเสียค่ายาไปค่านู่นนี่เยอะแยะไม่เอา <laughs> นะก็ ฝากไว้นะครับติดต่อได้ทางไลน์ เมื่อวานนี้ครับต้อง ยินดีกับเจ้าชายหิมะของเรานะครับเดินทางไปถึงสเปนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรอัลโซซิดัดนะครับสำหรับ เจ้าชายหิมะครับ ตัวของ เคียแรนเทนี่นะครับซึ่ง ไป เล่นให้กับเรอัลโซซิดัด ด้วยการยืมตัวนะยืมตัวนะครับยืมตัวอันนี้ไปถึงเมื่อวานนี้ นะรอเชียร์ เอ้ย ให้นั่นคนดูซี่อ่านี่ไปถึงแล้ว ครับก็ยืมไปด้วยไปเล่นด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งปี ไม่มี option ซื้อขาดนะครับเมื่อวานนี้มีหลายเพจบอกว่า มี option อาจจะมีการซื้อขาดคำว่าอาจจะไม่มีสัญญานะจ๊ะบอกก่อน นะครับไปยืมตัวกับบริษัทด้วยสัญญา ยืมตัวหนึ่งปีแล้วถ้าจะมีการขอซื้ออันนั้นต้องจบสัญญา ไม่ว่าเอ้ยไม่ใช่อยู่ระหว่างเอ้ยเล่นได้ไปได้ไปสักแปดเดือนโหโชว์ฟอร์มดีขอซื้อในราคานี้ ต้องให้จบก่อนนะครับแล้วถึงจะมาคุยเพราะในการทำสัญญาเนี่ย Arsenal ถึงได้ระบุไปไงว่าไม่มีการซื้อขาดนะเป็นการยืมตัวอย่างเดียวแต่ถ้าเผื่อเล่นเสร็จโอ้เคียร์แรนที่เกิดพอใจขึ้นมาฟอร์มดีขึ้นมาแล้วคุยกันลงตัวริวโซดัดอยากได้ด้วย อันนั้นค่อยมาคุยกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการที่ Arsenal ส่งไปที่เรอัลโซดัดก็เหมือนกับ เป็นการไปรับฝีเท้าอ่ะคล้ายๆกับ วิลเลียมซาลิบาแล้วก็ลายของบาลูกุลน่ะเฮ้ยไปอยู่นู่นโชว์ฟอร์มดีไหม รับค่าตัว และอยากมาได้ค่อยมาคุยกันอ่าค่อยมาคุยกันว่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือคีรันทินี่นะลายของคีรันทินี่ส่วนอีกคนหนึ่งครับเมื่อวานนี้ก็ย้ายตัวและอดีตนักเตะของเราครับอ่าเมื่อกี้หลุดไป แมตติโอเกนดูซี่นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติทีมชาติแล้วด้วยนะทีมชาติฝรั่งเศสจากสโมสรโอลิมปิกมาเซยนะครับ เราขายไปให้กับมาเซยนะแล้วก็ ทางล่าสุดเนี่ย ล่าสุดเนี่ยทางสโมสรลาซิโอครับได้ ดิวนะอยากจะได้ตัวไปเล่น อยากจะได้ตัวมิดฟิลด์พันดุก็ถือว่าพันดุนะอของรายนี้เคนดูซี่ไปเล่นที่ลาซิโอในกาโชเซเรียอานะครับก็สรุปตกลงคือตอนแรกมีข่าวว่าจะซื้อขาดเลยนะแต่ไปมาครับเมื่อตอนสักสามชั่วโมงที่แล้วประมาณสักตีสี่ตีห้าเนี่ย ทางพี่ฟาบริซิโอโรมาโนแล้วก็เฮียวิโกแล้วนะก็ตกลงครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปในวันพฤหัสนี้สำหรับเกนดูซี่เพื่อไปตรวจร่างกายนะพร้อมกับการยืมตัว ยืมตัวก่อนนะครับหนึ่งปี ค่ายืมตัวหนึ่งล้านยูโรนะหนึ่งยะหนึ่งล้านยูโรแล้วก็ มีออปชั่นในการซื้อขาดสิบสองล้านยูโรนะครับก็ต้องเข้าใจกันตามนี้นะการการเซ็นสัญญาในการยืมตัวเขาจะมีก่อนว่ามีออปชั่นค่ายืมเท่าไหร่ออปชั่นซื้อขาดหรือไม่ซื้อขาดถ้าจะซื้อขาดซื้อขาดในราคาเท่าไหร่เขาจะระบุในสัญญาชัดเจนไม่ใช่ไปแบบในระหว่างทางไอ้นู่นนี่นั่นไม่จบก่อนว่ากันนะครับเพราะนั้นมาเซอร์กับลาซิโอตกลงกันเรียบร้อยแล้วคือ หนึ่งล้านยูโรเป็นค่ายืมนะแล้วก็ตัวของไอ้ ค่าเหนื่อยไอ้ค่าตัวเนี่ยสิบสองล้านนะครับเอ้ยูโรหรือปอนด์วะตัวอักษร ยูโรอ่ายูโรนะครับและมันทำให้ Arsenal มีส่วนแบ่ง <laughs> Arsenal จะมีส่วนแบ่งจากการซื้อขายครั้งนี้ด้วยในกรณีที่ลาซิโอ ซื้อขาดจากตัวมาเตโอเกนโดซี่ไม่ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ Arsenal จะมีเปอร์เซ็นต์จากการขาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> นี่คือสัญญาที่ Arsenal เวลาปล่อยตัว นักเตะต่างๆไปเนี่ยพวกเนี้ยนะไม่ว่าเห็นไหมอย่างเราปล่อย ปล่อยไอ้ไอ้บาลูกุลไปโมนาโกเดี๋ยวโมนาโกขายเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ ในนั้นด้วยทันทีนะครับเพราะนี่คือการทำธุรกิจแหละการทำธุรกิจที่ชาญฉลาดไม่ให้เสียเปรียบนะครับก็เป็นสองนักเตะเราที่ ยืนยัน confirm แล้วนะส่วนเกนดูซี่มันไปอยู่แล้วล่ะแต่มันมีข่าวกับเราเพื่อเราได้เรื่องของค่าเหนื่อยด้วยนะ เรื่องของรูปเกมเรื่องของอะไรต่างๆเมื่อวานคงไม่พูดแล้วนะครับเพราะใช้เวลาสองวันในการพูดในการวิเคราะห์จากใจออกไปหมดแล้วเรียบร้อยนะเรียบร้อยไปไปหมดแล้วจะไม่พูดซ้ำอีกแล้วนะครับเพราะนั้นก็ ที่เหลือ ที่เหลือจะเป็นหน้าที่ของพี่มิเกลอาร์เตต้านะครับว่าจะ ทำยังไงนะมันมีข้อความมีข้อความที่ผมเอามาเผยแพร่ให้แล้วกันนะครับเป็นข้อความที่ตัวของพี่ต้าเองได้พูดถึงตัวฟาบิโอวิเอร่าเมื่อก่อนฟาบิโอวิเอร่าลงมาเป็นตัวสำรองครับแล้วก็สร้าง Impact อย่างมากมาย น้องมันลงมาด้วยด้วยความกระเฮี้ยนกระหือรือด้วยความกระตือรือร้น aggressive มากๆสำหรับตัวฟาบิโอวิเอร่าซึ่งผมผมไม่รู้คนอื่นอาจเป็นไงนะสำหรับตัวผมผมไม่เคยเห็นฟาบิโอวิเอร่าในทรงนี้เลยนะครับโอ้ดุดันเล่นดุดันนะ การทำอะไรจิบขาดเด็ดขาดนะก็แสดงว่าเขาจะรับการฝึกซ้อมอะไรมาดีครับเมื่อวานนี้ พี่มิเกลต้าได้พูดถึงฟาบิโอวิเอร่านะเขาบอกว่า วิเอร่าเนี่ยยอดเยี่ยมมาก มันเป็นนาทีแรกเลยที่เขาได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก <laughs> นะเป็นเอ่อเป็นนาทีแรกที่ได้ลงเล่นในในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และผมก็ประทับใจกับวิธีที่เขา ครองบอลและทัศนคติเชิงบวกของเขาบวกกับการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยว นะ แสดงว่าน้องมันมีอะไรให้เห็นในช่วงของการฝึกซ้อมนะครับการมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยนะสำคัญเห็นไหมที่พี่ต้าบอกทัศนคติเชิงบวก อันนี้มันเป็นนอกสนามซ้อมแล้วทัศนคติเชิงบวก คุณเป็นตัวสำรองถึงโอ้คุณดูมาแผงมิดฟิลด์คุณตัวเต็มไปหมดเลยเฮ้ยแต่คุณแม่งยังตั้งใจอ่ะ คุณยังตั้งใจเอาจริงเอาจังกับในสนามซ้อมอ่ะเชื่อเหอะการเอาจริงเอาจังการมั่นใจการตั้งใจนะเดี๋ยวสักวันมันต้องเข้าตาโค้ชแล้วก็เขาได้รับโอกาสนะครับ ผมก็บอกเลยผมประทับใจกับวิธีของเขากับการครอบครองบอลกับทัศนคติเชิงบวกและการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวนะครับฟาวิโอมีส่วนร่วมในทุกๆสิ่งที่เราสร้างขึ้นและผมก็มีความสุขกับสิ่งนั้นจริงๆพี่ตาพูดนะ เพื่อที่จะได้เห็นนักเตะพร้อมกับความสามารถนะ ผมพร้อมที่จะให้โอกาสนักเตะเหล่านี้เสมอนะครับ มันเป็นความผิดของผมเองที่ฟาวิโอไม่ได้ลงเล่นมากกว่านี้เขายอมรับเลยเห็นไหมครับ มันเป็นความผิดของผมที่ฟาวิโอไม่ได้ลงเล่นมากกว่านี้และวันนี้เขาก็ให้เหตุผล กับผมแล้ว ว่าต่อไปนี้ผมควรจะให้โอกาสเขามากกว่านี้นี่คือสิ่งที่พี่เวียงกตาพูดนะโอ้โหผมชอบจังเนี่ยชอบจังเลยอ่ะ ผมขอโทษนะที่ผมให้โอกาสเขาเล่นน้อยมากเลยแต่วันนี้เขาทำให้เห็นแล้วว่าผมอ่ะผิด ผมอาจจะให้โอกาสเขามากกว่านี้สำหรับฟาวิโอวิเอล่าผมพูดแล้วขนลุกนะครับนี่คือการก็ยอมรับยอมรับอย่างแมนๆอ่ะยอมรับอย่างแมนๆของตัวโค้ชนะว่าเฮ้ยเฮ้ย ตัวน้องแม่งเฮ้ยเราให้โอกาสมันน้อยไปเว้ยเฮ้ย <laughs> ใช่ไหมเออพอได้ลงวุบน้อง คืออย่างที่บอกม่วนก่อน ความอัดอั้นความอึดอัดเฮ้ยกูตัวตัวสำรองไว้นะเฮ้ยมองไปโอ้โหทอสซามองไปสมิธโลมองไปปิออจินโยโอ้โหเฮ้ยแล้วกูเมื่อไหร่จะได้ลงวะข้างหน้ากับคลายฮาแวร์ตเฮ้ยแต่ไม่สนว่ากูซ้อมอ่ะซ้อมอ่ะซ้อม เมื่อวานก่อนนั้นก็บอกเฮ้ยรู้สึกว่าตัวฟาบิโอวิเอร่าใหญ่ขึ้น แต่ <laughs> ผมยังมองไม่เห็น ตัวมันไม่ใหญ่ขึ้นแต่สิ่งที่เห็นชัดๆคือใจแม่งใหญ่ขึ้น ใจแม่งใหญ่ขึ้นห้าวหาญเด็ดเดี่ยวโอ้โหโดยเฉพาะลูกที่วอลเล่ฟาดอย่างกับตะกร้อนะ แม่งเต็มจริงนะก็แล้วก็ลูกท้ายเกมนะลูกลูกท้ายลูกท้ายท้ายท้ายเกมอ่ะที่มีโอกาสซัดด้วยซ้ายอ่ะแล้วบอลเกือบเสียบคานแล้วแต่วันนี้แบนเลโน่ปัดออกอ่ะโอ้โหแล้วลูกนั้นยังจะเข้าในฮีโร่เลยนะครับก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นพี่ต้าสัมภาษณ์มาอย่างนี้คงจะรู้แล้วว่าทิศทางของฟาบิโอวิเอร่าจะเป็นยังไงครับอีกคนหนึ่งที่มีส่วนอย่างมากเลยในการเปลี่ยนตัวลงมาครับ แล้วก็ เมื่อวานที่บอกว่าผมก็ยังงงอยู่ทำไมพี่ต้าถึงจับน้องมาเป็นตัวสำรองทำไมไม่เอาลงเล่นตัวจริงต่อ เอ็ดดี้ เอ็น เค ที ครับนะฮัลโหลฮัลโหล ใครอย่ามาเรียก เอ็น ข้อไก่ในห้องนะผมดีดออกเลยนะ <laughs> ผมดีดออกไปหลายคนแล้วนะมา เอ็น เอ็น นู่น เอ็น นี่ เอ็น ห้อง <laughs> ดีดออกไปเลยผมไม่สนใจนะครับ เอ็ดดี้ เอ็น เค ที ครับเมื่อวานนี้เขาบอกว่าผมรู้สึก ดีใจมากๆเลยนะครับเมื่อวานนี้เราสามารถทำประตูได้สองประตูนะแต่ผมคิดว่าเราเสียสองประตู มันง่ายไปหน่อย <laughs> มันง่ายไปหน่อยในเวทีระดับนี้ในลีกสูงสุดระดับนี้การเสียประตูแบบนี้ ไม่ควรจะเกิดขึ้น นะอันนี้อันนี้เอ็ดดี้ เอ็นเคเทียพูดมาเองนะครับเราผิดหวังกับการแข่งขันครับเราต้องการชนะเรามีแฟนๆที่คอยสนับสนุนเราอยู่แล้วก็คอยผลักดันเราอยู่ครับเราได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วดังนั้นเราแค่จะต้องเรียนรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกันในฟุตบอล แต่เชื่อเหอะผมมั่นใจว่า ทีมและเพื่อนๆจะกลับมาได้ในสัปดาห์หน้าและเราจะคว้าสามแต้มให้ได้ในการเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันนี้ผมเติมเอง <laughs> อ้าวเพราะเขาก็พูดเองบอกว่าสัปดาห์หน้าเราหวังว่าจะคว้าสามแต้มได้สัปดาห์หน้าเจอใครก็เจอแมนยูไง <laughs> ในการเจอกับแมนยูนะครับเพราะนั้นก็ เดี๋ยว อย่างที่บอก ตอนนี้อยู่ที่พี่มิเกลแล้วว่าเขาจะ ปรับเสริมทัพยังไงจะปรับปรุงตรงไหนนะเขาเห็นแล้วนะฮะสามแมตช์ได้เห็นแล้วแล้วผมก็คิดว่ามากพอแล้วในการที่จะมองอะไรต่างๆเนี่ย จะใช้ระบบเดิมหรือไม่อ่าจะใช้ระบบเดิมแต่ปรับเรื่องสมาธิเรื่องทัศนคติให้ดีขึ้นไหมหรือจะย้ายกลับไประบบที่เล่นเมื่อตอนซีซั่นที่แล้วอันนี้อยู่ที่พี่มิเกลต้าครับโหในสื่อออนไลน์ก็มีการจัดระบบให้พี่ต้าเรียบร้อยแล้วนะจัดนู่นจัดนี่จัดตัวให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะก็เป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดียก็ไม่ผิดไม่ถูก นะไม่ผิดไม่ถูกจัดระบบการเล่นให้จัดนักเตะให้แล้วอันนี้อยู่ที่พี่ต้า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่พี่ต้าครับเพราะว่า คนกินเงินเดือนน่ะคือพี่ต้า คนรับผิดชอบคนแบกความกดดันทั้งหลายคือพี่ต้าถ้าเขาทำผิดพลาด เขาก็ต้องยกองคาพยพของเราทั้งหลายออก <laughs> ในกรณีที่ มันไม่ไหวจริงๆนะแต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่มันยังไม่ได้มีเลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับเรายังไม่ได้แพ้เรายังมีเจ็ดแต้มเรายังอยู่ที่ห้าเรายังไม่แพ้นะใครก็บอกว่าอุ้ย ทรงอย่างนี้ไม่ดีละแต่ว่า มันเห็นจุดบกพร่องตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะได้รับการแก้ไขแต่เนิ่นๆค่อยๆบินครับค่อยๆไปปรับปรุงไปทีละนัดทีละนัด คุณจะเอาพีคตอนนี้เลยเหรอคุณจะเอาแบบโหฟอร์มแม่งมาสุดยอดเลยสิงหากันยาตุลา <laughs> แล้วก็ไปแผ่วผมว่าเราก็ค่อยไปค่อยๆไปครับค่อยๆเก็บสะสมค่อยๆฟอร์มเด่นและแม่งไปพีคสุดๆเลยเมษาพฤษภาเออเอาช่วงนั้นเอาไปพีคสุดๆเข้าเส้นไปเลยไม่รู้ใครจะว่าไงไม่รู้นะเข้าเส้นไปเลยหลายคนก็บอกโอ้ยเมื่อวานนี้บ่อนไหนรับพนันไม่อยากพูดนะมันก็เออสถาสถาบันน่ะเขาก็ออกมาแล้วบอกว่า เราจะติดประมาณ top four เอ่อ top five จะจะติด top five ด้วยเรื่องของมึง <laughs> แข่งห้านัดเอ้ยแข่งแค่สามนัดมึง จัด จัดไอ้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วก็มันก็เป็นมันเป็นวิธีของเขานะเรียกแมงเม่าบินเข้ากองไฟนะอัตราต่อรองช่างมึงไม่สนใจนะครับดูไปทีละนัดแล้วผมคิดว่า คนอย่างพี่มิเกลต้าที่กล้าที่จะเอาเอา แผนการเล่นแบบนี้มาเล่นนะผมว่าเขาคงไม่ธรรมดาหรอกนะอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องอดใจรอดูนะครับในแมตช์ที่เหลือตอนนี้เรามีแมตช์ที่เหลืออยู่ ในเนี้ย เดี๋ยวเราจะเจอแมนยูครับในวันอาทิตย์นี้สี่ทุ่มครึ่ง สี่ทุ่มครึ่งแมตช์สำคัญนะ เดี๋ยวกำลังจะหาที่ดูอยู่ <laughs> รู้ยังไงและหลังจากนั้นครับหยุดเบรกทีมชาติไปสองวีคโอ้โหเนี่ย ก็ถือว่าก็ถือว่าดีนะอ่ะท่านได้เบรกนะ หยุดเบรกทีมชาติสองอาทิตย์แต่ก็อีกแหละนักเตะแม่งไปติดทีมชาติก็ต้องลุ้นอีกแหละแม่งไปทีมชาตินะจะมีเลี่ยงกลับมาอีกไหมเนี่ยก็ต้องมานั่งลุ้นอีก หลังจากนั้นอ่ะหลังจากเราเตะกับแมนยูวันที่สามนู่นเลยมาเตะอีกทีคือวันที่สิบหกกันยา ไปเยือนเอเวอร์ตัน นะไปเยือนเอเวอร์ตันนะตอนนั้นขอประทานโทษนะเอเวอร์ตันใจเย็นๆอย่าเพิ่งปลดชอนไดนะเว้ย <laughs> มึงอย่าเพิ่งปลดชอนไดเอาชอนไดก่อน อึดไว้ก่อนก็ภาวนาให้แมตช์หน้าเนี่ยเอเวอร์ตันไม่รู้เจอใครขอให้เอเวอร์ตันทำผลดีเพื่อให้ชอนไดอยู่เพราะอะไรแม่งกลัวไปตอนนั้นเอเวอร์ตันเปลี่ยนโค้ชอีก <laughs> เจอเปลี่ยนโค้ชเหมือนฤดูที่แล้วอีกนะยังไงเอเวอร์ตันแมตช์นี้เสาร์นี้เอาดีๆเอาดีๆอยู่ไว้ก่อนนะพี่ชอนไดอยู่ไว้ก่อนนะครับสิบหกกันยาเตะกับเอเวอร์ตันไปเยือนครับหลังจากนั้นยี่สิบสี่กันยาแมตช์สำคัญอีกแมตช์หนึ่งเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับโอ้โหลูกทีมของลุงอังเก้นะซึ่งฟอร์มกำลังดีเลยนะแล้วถึงช่วงนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่กันยาหลังจากนั้นปิดเดือน ปิดเดือนของเดือนกันยาด้วยการไปเยือนบอร์นมัธนะครับวันที่สามสิบกันยาและเปิดหัวในวันที่แปดตุลา แปดตุลานะครับเป็นวันอาทิตย์สี่ทุ่มครึ่ง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนตัวเต็งอันดับหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โห นี่คือโปรแกรม ห้านัดถัดไปของ Arsenal ตอนนี้นะครับก็ถือว่าเจอหนักเจอหนักเจอแมนยูเจอสเปอร์เจอแมนซิตี้เนี่ยหนักเลยล่ะแล้วก็เจอบอร์นมัธกับเอเวอร์ตันก็ไปเยือนไม่ง่ายก็เป็นการพิสูจน์ หัวจิตหัวใจของนักเตะพิสูจน์กึ๋นของพี่มิเกลอาร์เตต้าแล้วนะครับว่าว่าจะยังไงนะเพราะว่าเส้นทางทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกนะมันเปิดมามันก็เจอเจอแบบอะไรที่มันเป็นบททดสอบนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็รอดูแล้วกันว่าจะออกมาเป็นในรูปไหนสำหรับเอเวอร์ตันพวกเราเอ้ยกับ Arsenal พวกเราก็คงได้ทำตามอย่างเดียวก็คือเชียร์ นะให้กำลังใจเชียร์กันต่อนะครับก็ อะไรที่มันผ่านมาก็คือผ่านไปละทุกคนได้พูดได้ระบายแล้วจบ <laughs> นะจันทร์อังคารอาทิตย์จันทร์จบไปละไม่มีการมา หรือฟื้นหาตะขอยตอนนี้หาตะขอยหรือฟื้นหาตะเข็บ ไม่ป้องพูดแล้วเอาเดินหน้านัดจากนี้ไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันโอ้โหมีข่าวนักเตะเมื่อคืนหลายคนนะทั้งเจ้ากันเซโลก็ไปบาซ่าแล้วนะครับ เจ้ากันเซโลไปบาซ่าโรมาลูลูกากูก็ไปโรม่านะนะไปโรม่านะถ้าไม่ผิดนะครับก็มีหลายคนที่ เดินทาง ไปแล้วพวกที่ไปซาอุผมไม่ผมไม่เอาผมไม่เอาไม่เอามาพูดแล้วกันนะ <laughs> คนอื่นๆนะก็นี่แล้วก็ตัวของ แมนซิตี้เขาก็ได้ตัวศูนย์หน้าตัวเก่งของวูฟแฮมตันมานะก็คือตัวแมทเทียสนูเนสใช่ป่ะได้แมทเทียสนูเนสมานะครับก็เป็นการซื้อโอ้โหแล้วก็ค่าตัวห้าสิบล้านยูโรบวก add-on ก็เป็นห้าสิบห้าล้านก็อืมถือว่า เขาก็เสริมทีมกันได้อย่างดุดันนะครับเพราะนั้น สามสี่ วันที่เหลือเนี่ยยังมี ตลาดยังไม่ปิดครับตลาดยังไม่ปิดเรามีโอกาสทั้งเข้าทั้งออกนะก็มีหลายกระแสด้วยโดยเฉพาะเรื่องของเชลซีที่มีข่าวว่า อยากสนใจเอมิลสมิธโลนะครับแหมตีข่าวกันเยอะมากเลยแล้วของไทยก็มาตีข่าวแต่ทาง Arsenal อะไรยังเงียบอยู่นะครับและเชลซี ผมก็ไม่แน่ใจว่าข่าวมาจากไหนนะบอกว่ามีข่าวที่จะสนใจสมิธโลก็พยายามหาต้นหัวข่าว มันจากไหนวะ <laughs> ยังไม่รู้ยังไม่รู้จริงๆว่าจากไหนนะแล้วก็ ก็เดี๋ยวต้องตามกันดูอีกทีว่าจะเอายังไงสำหรับเอมิลสมิธโลนะครับ แหมคงเอาไว้อยู่แล้วไม่น่าจะขายหรอกนะก็ประมาณนี้นะครับเหลืออีกสามวันเดี๋ยวตามลุ้นแล้วกันวันนี้วันอังคาร เราไม่มีเตะนะก็พักยาวไปก็เป็นสิ่งที่ดีละกันนะครับเดี๋ยวมีบอลอะไรก็เดี๋ยวจะมาตามให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันเมื่อวานนะครับก็อยากได้อย่างนี้แหละมาพูดคุยกันมาพูดคุยกันอย่างมีคุณภาพพูดคุยพูดคุยกันอย่างมีทัศนคติที่ดีผมอาจจะ จิกเล็กจิกน้อยทีมอื่นบ้างแต่ว่าผมก็เบาลงนะเมื่อวานก็ยังมีเข้ามาว่าจะดีมากเลยถ้าไม่ไปแซะทีมอื่นเออไม่งั้นไม่ต้องทำช่องอยู่เฉยๆอยู่บ้านนอนกระดิกเท้าดีกว่า <laughs> ทำช่องมันก็ต้องมีบ้างคุณไปอยู่ที่อื่นคุณไปดูช่องอื่นเถอะหนักกว่านี้เยอะนะแค่นี้คุณยังครั่นเนื้อครั่นตัวไปอยู่ที่นู่นสงสัยน้ำลายฟูมปากตาย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวสู้ๆนะครับโหคงต้องสู้หนักๆแล้วสำหรับสปป.ลาวเหนื่อยนะแล้วก็ส่งกำลังใจไปกับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมกับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับสวัสดีครับ <laughs> ขออีกสักหน่อยยกแก้วยกแก้ว